สวัสดีค่ะ อาจารย์ปานเทพตัดสินใจโพสต์ถึงคนใกล้ชิดของแตงโมตรงๆ อ่านจบสะเทือนทั้งบาง อาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดถึงคนใกล้ชิดของแตงโม อ่านจบคนแห่ไลค์เป็นหมื่นแถมแชร์สนั่น คดีแตงโมล่าสุด นั้นได้มีเรื่องให้ติดตามอีกมากมายกับอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์หนึ่งในหัวเรือที่เป็นคนที่ออกมาเปิดเผยหลักฐานต่างๆในคดีนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้อาจารย์ปานเทพได้ออกมาโพสต์ข้อความแผนผังคดีแตงโมระบุ แจ้งปรับปรุงแผนภูมิครั้งที่ 1 ปรับปรุงแผนภูมิเส้นเวลาคดีแตงโม มีการปรับปรุงเรื่องสถานะ ความน่าเชื่อถือของการโทรเข้ามือถือของฮิปโป ด้วยไลน์ส่งหลักฐานแล้ว และปรับปรุงเวลาเครื่องโทรศัพท์แตงโม IG แอนนาเปลี่ยนจาก 21:56 น.เป็น 22:21 น.ซึ่งเวลาต่อมาอาจารย์ได้โพสต์ภาพการ์ตูน เพื่อเป็นประโยชน์ในทางวิชาการใช้สำหรับนำเสนอต่อสื่อมวลชนและความเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยังได้โพสต์ข้อความล่าสุดถึงผู้ที่อยู่ใกล้ชิดแตงโมที่เรียกได้ว่าสะเทือนเลยก็ว่าได้ โดยทางอาจารย์ปานเทพได้ระบุว่าไหนว่ารักแตงโมทำไมหลายคนที่ใกล้ชิดกลับเงียบสนิท ขอบคุณที่นิวค่ะ